กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 430 ค่ะ ประจำเย็นวันเสาร์ที่ 26 เดือนกรกฎาคม พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้มี 20 รายการจะแบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทนะคะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทจ้ะถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทร ทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะจ้ะวันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ของเย็นวันเสาร์เป็นสมเด็จเก่าจ้ะ สมเด็จเก่ารายการที่ 1 นะคะพี่ๆขาเนื้อหาเก่าสวยจ้ะเนื้อแตกลายงานะคะต่อไปรายการที่ 2จ้ะรายการที่ 2 หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ ปู่ทิมวัดระหารไร่จ้ะรายการที่ 2 นะคะ ต่อไปรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 เป็นเสมาหลวงปู่เขียนจ้ะเสมาหลวงปู่เขียนนะคะพี่ๆขาด้านหลังเป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่ 3 จ้ะ200 บาทค่ะพี่ๆขา1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 4 จ้ะรายการที่ 4 หลวงพ่อโทษทีค่ะพี่ๆขาหลวงปู่ทิมเจริญพรล่างจากปี 17 ค่ะ ที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนนะคะ หลวงปู่ทิมรายการที่ 4 จ้ะต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 เป็นพระคำหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจ้ะมาในเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้งานนะคะพี่ๆขาพระคำหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจ้ะรายการที่ 5 นะคะ มาในเลี่ยมพลาสติกกันน้ำพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆขาต่อไปรายการที่ 6 จ้ะรายการที่ 6 เป็นหลวงปู่ทวดหลังเตารีดจ้ะด้านหลังนะคะ หลวงปู่ทวดหลังเตารีดจ้ะ รายการที่6นะคะ รายการต่อไปรายการที่7ค่ะ รายการที่7เป็นพระพุทธชินราชพิมพ์ใบเสมานะคะ เป็นเนื้อดินค่ะพี่ๆขารายการที่7นะคะ รายการต่อไปรายการที่8จ้ะ รายการที่8หลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนาจ้ะ รุ่น1ค่ะพี่ขาเทวดาเล่นดินนะคะ รายการที่8จ้ะ รายการต่อไปรายการที่9ค่ะ รายการที่9เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะ เป็นเนื้อดำค่ะพี่ขารายการที่9จ้ะ รายการต่อไปรายการที่10ค่ะ รายการที่10เป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยจ้ะ เป็นเนื้อดำนะคะพี่ขาปี13จ้ะ สมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยจ้ะ วัดโคสิตารามนะคะ รายการที่10จ้ะ รายการต่อไปรายการที่11ค่ะ11เป็นลูกอมหลวงปู่ทิมจ้ะ วัดระหารไร่นะคะ รายการที่11จ้ะ ต่อไปรายการที่12ค่ะ12เป็น พญาเต่าหลวงปู่หลิวจ้ะ เต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาพญาเต่าหลวงปู่หลิวรายการที่12รุ่นรวยรวยรวยจ้ะ ต่อไปรายการที่13ค่ะ13เป็นตะกรุดหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ ตะกรุดหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีรายการที่13จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่14ค่ะ14เป็นพ่อท่านคล้ายไหว้ข้างจ้ะ รายการที่14นะคะ เป็นเนื้อฝาบาทค่ะพี่ๆขาพ่อท่านคล้ายไหว้ข้างรายการที่14ค่ะ รายการต่อไปรายการที่15ค่ะ15สมเด็จวัดปากน้ำจ้ะ รายการที่15นะคะ รายการต่อไปรายการที่16จ้ะ16เป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา หลวงพ่อธรรมจักรรายการที่16จ้ะต่อไปเป็นรายการที่17ค่ะ17เป็นพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลีนะคะ พระปิดตาพิมพ์จัมโบ้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีจ้ะ รายการที่17นะคะ มีฝังตะกรุด1ดอกค่ะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่18ค่ะ18เป็นนางกวักจ้ะ แม่นางกวักนะคะพี่ขาของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจ้ะ รายการที่18นะคะ รายการต่อไปรายการที่19จ้ะ19เป็นเสือหลวงปู่แย้มนะคะ เสือเพ่นหลวงปู่แย้มจะมาในเลี่ยมพลาสติกค่ะพี่ขา หลวงปู่แย้มรายการที่19นะคะ ต่อไปรายการที่20ค่ะ20เป็นรูปหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจ้ะ พระเจ้าตากสินทรงม้านะคะพี่ขา รูปหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสินทรงม้ารายการที่20จ้ะรายการสุดท้ายของเย็นวันเสาร์นะคะ จ้ะ200 บาทค่ะพี่ๆขา1องค์200 บาท2องค์300 บาทนะคะจ้ะวันนี้ก็ครบแล้วทั้ง20รายการนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์084ค่ะ7211933นะคะสำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ